เจี๋ยนปลาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเจี๋ยนปลานะคะ ทอดก่อนทอดให้สัก 80% สุกค่ะ ก็ใส่แป้งสาลีสักหน่อยหนึ่งปลานี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ โดยเฉพาะช่องท้องเขาเนี่ย เหงือกกับท้องเนี่ยต้องถูให้เกลี้ยงเลย เกลือเม็ดซาวทิ้งก่อน เสร็จแล้วก็บั้งให้ความร้อนเข้าถึง แป้งสาลีโรยบางๆนิดหน่อยค่ะ เวลาทอดออกมาแล้วจะสวย นิดเดียวบางๆก็พอ ใส่เต้าเจี้ยวจ้า ใส่ขิงซอย ใส่พริกชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยได้ ใส่รสดีชูรสเกลือป่นนิดหน่อย ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ของเราใส่รสดี
มันบอกว่ามันเปลี่ยนยังไง
แล้วลดไฟลงนิดหน่อย ให้เดือดช้าๆหน่อยค่ะนำปลาลงไป
อืม อืม
อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ปลาจะเละนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ ฝาปิดไว้ค่ะ
ถูกมันติดนะ
ทำง่ายๆค่ะ เจี๋ยนปลา ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาสุกแค่80ก็พอนะคะ ทอดปลาสุกแค่ 80%